แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Minor Change หลายคนเข้าใจกันดีว่า เฮ้ย เปลี่ยนนิดหน่อย แต่ Navara รุ่นนี้ด้านหน้าเปลี่ยนแทบจะทั้งหมดเลย ความพรีเมียมเนี่ยผมว่าก็ไม่ด้อยกับใคร มองว่าเอ้ยมันสวยนะ นิสสันค่อนข้างแบบกล้าทำตลาดเหมือนกันนะ แอล อี ดี สี่ ดวงแบบนี้ Daytime Running Light มีให้ตั้งแต่ตัวแบบ เจ็ดแสนนะมีเหมือนกัน บึกนะลวดลายเดียวกันกับตัวพวกโปรนะ ตรงเนี้ยผมว่าโล้นไป เป็นรถที่แบบว่าเชิงพาณิชย์ที่ออปชั่นเนี่ยไม่ได้ด้อยกับใครเลย ยังเป็นพื้นฐานความเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด การดีไซน์ผมว่าสวย แต่เรื่องคุณภาพของวัสดุไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับ เต็ม สิบ ผมก็ให้ประมาณแบบ เจ็ด ไม่ได้ชัดมาก การกะระยะต่างๆ แม่น กระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีมาให้นะนะอันนี้ได้แค่เนี้ยขึ้นลง ไม่มีราวจับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นที่น่าจะคุ้มค่าเลยสำหรับตอนนี้ นี่นะครับวันนี้พิเศษอีกคลิปแล้ว โอ้โห ช่วงนี้สายกระบะจัดเต็มจริงๆสำหรับช่อง Cokey P ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาวออโต้สเตชันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่หลายคนเนี่ยอยากชมรีวิวกันอีกหนึ่งรุ่น เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ตัว New Nissan Navara ที่เขามีการปรับ Big Minor Change นะหน้าใหม่ด้านด้านท้ายใหม่ภายในใหม่นะครับขุมพลังที่เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดพอตัวเลย และที่สำคัญ setting การขับขี่ใหม่ทั้งหมดนะครับหลังจากเปิดตัวมาเนี่ยหลายคนอาจจะได้ชมแค่แบบเฮ้ยรีวิวตัวพิเศษเขา Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นตัว Double Cab นั่นเองนะครับแต่วันนี้นะฮะเราอยู่กับ New Nissan Navara นะครับในตัวถัง King Cab นะครับแล้วก็เป็นรุ่น Caliber V นะเกียร์ออโต้เจ็ด สปีดนั่นเองราคาค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกเลยคุณผู้ชม แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ออปชั่นหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับมีบางอย่างเยอะกว่าตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ อีก ชุดโคมไฟหน้าเนี่ย Quad แอล อี ดี แล้วก็ดีไซน์กระจังหน้าอะไรต่าง ๆ เนี่ยคือบอกเลยว่า แปดแสน กว่านะฮะดูดีไม่หยอกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมรอบคัน แล้วก็พาดูกันว่าคุ้มค่าขนาดไหน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วย รวมไปถึงอย่าลืมซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
ฉะนั้นก็อย่ารอช้านะฮะ ไปชมรีวิวรถยนต์กันเลยครับผม นี่คืออีกหนึ่งรุ่นนะครับคุณผู้ชมที่หลังจากเปิดตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าการ Big Minor Change ของเขาเนี่ยนะฮะทำให้รถยนต์หลาย ๆ ค่ายเนี่ยอายกันเลย เพราะว่าคำว่า Minor Change หลายคนเข้าใจกันดีว่าเฮ้ยเปลี่ยนนิดหน่อย เปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้า เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนสติกเกอร์ไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ Nissan Navara รุ่นนี้นะครับ Big Minor Change จริง ๆ ด้านหน้าเปลี่ยนแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ แต่เส้นสายถ้าสังเกตดีๆ ด้านข้างนะครับยังมีเอกลักษณ์ความเป็น Navara ตัวเก่าอยู่ แล้วก็ภายในเนี่ยนะครับตัวเก่าเนี่ยชัดเจนมากๆนะแต่ภายนอกเนี่ยบอกเลยว่าหล่อขึ้นเยอะนะฮะวันนี้เราอยู่กับ Nissan Navara นะครับตัว King Cab แล้วก็เป็นรุ่น Caliber V นะฮะถือว่าเป็นรุ่นที่เอ้ยมีออปชันมาเพียงพอต่อการใช้งาน ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไป ราคาค่าตัว แปดแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง Nissan Navara นะ จะมีตัวถังทั้งแบบว่า สอง ประตูนะ King Cab Double Cab หรือว่าจะเป็นตัวพิเศษที่เขาเอาตัว Double Cab มาทำสีนะสีเทาพิเศษ ติดตั้งลวดลายกระจังหน้าสีดำเงา สีดำด้านเลยผสมผสานกันไปให้มันแบบดูล้ำ แต่คันเนี้ยผมว่าเหมาะกับเชิงพาณิชย์เหมือนกัน เพราะว่าด้วยตัวถังแบบนี้พื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยจะเยอะนะครับแต่เรื่องความหรูหราความเป็นแบบ ความพรีเมียมเนี่ยผมว่าก็ไม่ด้อยกับใครเลย เรามาดูดีไซน์ก่อนละกันนะรุ่นนี้คุณผู้ชมสิ่งที่ผมชอบเลยคือตัวฝากระโปรง เขาเลาะตัวร่องแบบนี้มา แล้วก็ตัว hood ตรงเนี้ย มันบ่งบอกว่าเฮ้ยภายใน hood ตรงเนี้ยเหมือนแบบเครื่องเขาแบบเครื่องใหญ่ๆ จะดูบึกบึนนะครับซึ่งมันเป็นดีไซน์ของตัวฝากระโปรงเขานะครับเหลี่ยมสันตรงนี้ยกขึ้นมา แล้วก็ลวดลายตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะครับตัวกระจังหน้าตรงเนี้ย ความที่เป็นตัวตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัวโปรเนี่ยจะเป็นโครเมียม งานโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลย นะด้านบนคุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะมีเขียนนาวาร่ามาให้แบบนี้ ซึ่งผมมองว่าเอ้ยมันสวยนะ เวลาดูแบบดูไกลๆเนี่ยถ้าเป็นยิ่งถ้าเป็นสีแบบสีสีดำสีเข้มๆเนี่ยตรงเนี้ยตัดมากๆ แต่พอดีเราได้สีบรอนซ์เงินมานะครับกระจังหน้าตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับลวดลาย สาม มิติแบบนี้ นะการดักอากาศอะไรต่างๆ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ นะครับตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้มีมาให้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า แปดห้าเก้า เนี่ยคือออปชันต่างๆ ก็มีมาให้เพียงพอแล้วนะ นะไม่ว่าจะเป็นพวกระบบช่วยเบรกต่างๆ มีมาให้นะแต่ก็บางอย่างไม่มีพวก lane keep นะพวก blind spot พวก อาร์ ซี ที เอ ต่างๆ ไม่มีแต่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีเบาะปรับไฟฟ้ามี เออ มันก็ หักล้างกันได้นะถัดมาอันนี้ผมชอบมากๆสำหรับตัว Navara ตัวใหม่ ก็คือชุดโคมไฟหน้าเขา และผมบอกไว้ก่อนว่านิสสันค่อนข้างแบบ กล้ากล้าทำตลาดเหมือนกันนะ เพราะว่า ไฟหน้าแบบนี้ส่วนใหญ่นะไฟหน้าที่แบบว่าเต็มระบบแบบเนี้ยถ้าเป็นค่ายอื่นอาจจะติดตั้งให้เฉพาะตัวท็อปตัวรองท็อปแต่ Nissan Navara ตัวใหม่นะครับไฟหน้า Quad แอล อี ดี แอล อี ดี สี่ ดวงแบบนี้ แล้วก็ Daytime Running Light คอแบบนี้ มีให้ตั้งแต่ตัวแบบเนี้ยแปดแสน เจ็ดแสนนะมีเหมือนกัน จะไม่มีไฟหน้าแบบนี้แค่ตัวเตี้ยเท่านั้น คือถ้าเกิดเป็นรุ่น Caliber ยกสูงแบบเนี้ยมีให้หมดเลย เออเนี่ยผมชื่นชมนะครับ เปิดปิดออโต้นะครับ แค่รุ่นนี้อาจจะยังไม่มีตัว auto high beam นะแค่เปิดปิดออโต้ Daytime Running Light เนี่ยสวยมากๆ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ประมาณนี้นี่detail ภายใน ยังหล่อเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของชิ้นกันชนด้านหน้าตรงเนี้ยจะตีโปร่งออกมา มีขอบมานะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งขอบต่างๆจะสวยมากตรงเนี้ยดูโปร่งเขาดิ ดูเหลี่ยมสันเขาชัดเจนมาก แล้วก็ลิ้นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวพลาสติกสีดำด้าน เสริมให้รถยนต์เนี่ยดูเต็มมากๆ เห็นปะ แบบนี้เลย นะครับ นี่คือ แปดห้าเก้า นะ คุณดูด้านหน้าตรง เดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้วก็เปิดไฟให้ดูด้วย นี่ บึกนะ คือผมมองว่าเป็นปิกอัพที่ดีไซน์ดูบึกดี นะครับ โอเค ในส่วนของด้านข้างประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูล้อกัน รุ่นนี้คุณผู้ชมตัว King Cab นะครับล้อจะได้ดีไซน์แบบนี้ ซึ่งจริงๆมันเป็นลวดลายเดียวกันกับตัวพวก Pro นะ แค่ตัว Pro เขาไปทำเป็นสีดำอันนี้จะเป็นสีเงินเท่านั้นนะครับก็เป็นล้อขนาด สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะตัวลวดลายล้อประมาณนี้ดูบึกบึนดีนะแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะครับมีบังโคลนมีต่างๆมาให้ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ ด้านหน้าเก็บมาดี แต่เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง นะฮะโปร่งตรงนี้ตีออกมานะฮะขยายก็รองรับแบบล้อใหญ่ๆเหมือนกันแต่แค่เนี้ยผมว่าก็เพียงพอ ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะแล้วก็กรอบต่างๆเนี่ยไม่มีงานโครเมียมนะเป็นยางพลาสติกสีดำด้านอะไรต่างๆแบบนี้ทั้งหมด มือจับเปิดประตูโครเมียมนะครับพร้อม keyless บันได built-in แบบนี้นะครับแล้วก็เส้นสายด้านข้างเนี่ย เนี่ยมีมีเซาะร่องมีต่างๆมาให้ ซึ่งผมมองว่าเออมันก็พอนะสำหรับการเป็นตัว King Cab นะครับ King Cab คืออะไร ถ้าเกิดเทียบกับพวก Toyota ก็คือตัว Smart Cab แบบคุณผู้ชมคือเปิดแบบนี้ นะตรงนี้ก็เปิดอีกด้านหนึ่ง เนี่ยแล้วคุณก็ไว้ของไว้เลยได้แต่จริงๆเนี่ยมันไม่เหมาะกับการนั่งนะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย คนไทยก็รู้กันดีนะครับ ซื้อไปส่วนใหญ่นั่งกัน มันก็จะนั่งไม่สะดวกสบายหรอกนะครับเบาะจะไม่มีเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในลำดับถัดไป นี่ประมาณนี้สลักต่างๆนะในส่วนด้านท้ายนะความเป็น King Cab พื้นที่ห้องสัมภาระเขาน้อยนะครับ ด้านท้ายก็จะเยอะ นี่นะครับมีพวกเนี่ย liner ต่างๆ มาให้ครอบมาเวลาแบบขนของต่างๆ ก็จะแบบไม่เป็นรอย แล้วก็นี่สติกเกอร์ Caliber เป็นเอกลักษณ์ของ Navara นะครับล้อด้านหลังคุณผู้ชมลวดลายเดียวกันกับด้านหน้า สเปคเดียวกัน สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด แต่เป็นดรัมเบรกแล้วก็อันเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นข้อสังเกตบางโคนมี แต่ตรงเนี้ย ผมว่าโล้นไป โปร่งด้านหลังยกมาแบบนี้ดูดีเลยนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ความเป็น Navara ตัว Big Minor Change เนี่ยนะครับคือไฟท้ายใหม่ ตัวฝาท้ายใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีการติดตั้งสปอยเลอร์มาให้ด้วย ชิ้นตรงนี้เสริมมาสำหรับตัว V นะ เนี่ย คุณสามารถวางของได้เลย ตรงนี้จะเป็นพลาสติกดำด้านนะฮะมือจับเป็นโครเมียม แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเบ้าพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็กล้องมองหลัง แล้วก็ผนวกกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับโลโก้นิสสันรวมไปถึงตัวเส้นสายฝาท้ายนะครับรุ่น V นะแล้วก็ Navara อยู่ด้านท้าย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Pro เขาจะมีสลักอยู่ตรงฝาท้ายเลย เขียนว่า Navara นี่นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีกล้องมี คือผมบอกเลยว่าเอ้ยค่อนข้างคุ้มนะ นะเป็นรถที่แบบว่าเชิงพาณิชย์ที่ออปชั่นเนี่ยไม่ได้ด้อยกับใครเลย บันไดด้านหลังคุณผู้ชมเป็นพลาสติก แบบนี้นะมีเซ็นเซอร์มาให้ตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเป็นพลาสติกทั้งหมด แล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนอยู่ด้านข้าง นะครับส่วนตัวฝาท้ายหลังนะครับไม่มีระบบ Easy Lift นะ นี่ ก็จะมีน้ำหนักนิดนึง แต่ถามว่ามันหนักมากไหมก็ไม่มากนะ คือมันก็ยังพอยกไหวมือเดียวอะ แต่ก็จะหนักกว่าพวก Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับพวกแบบ Ford Ranger ที่เขามีตัว Easy Lift อะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนภายในก็จะมีพวกเนี่ย ตะขอต่างๆมีมาให้นะครับ ตะขอที่เป็นสีเงินแบบนี้ สี่ จุดของนิสสันภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้กระจกมองหลังมีตัวไล่ฝ้านะครับ ตัวเสาอากาศเป็นก้านสั้นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือด้านหลังตรง ดูดีนะ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบ ไฟท้ายมี แอล อี ดี Guide แบบนี้ เวลาคุณเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าจะเป็นเส้นขึ้นแบบนี้นะ ไฟเลี้ยวไฟถอยหลังยังเป็นหลอดไส้ปกติ แต่เบ้าเนี่ยดีไซน์ใหม่ เนี่ยคุณดูขอบต่างๆเดี๋ยวดูดีเลย โอเค เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ จะเปิดไฟหน้าเปิดไฟต่างๆให้ดูว่า เฮ้ย พอมันสตาร์ทแล้ว Daylight ไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆ เป็นอย่างไร เหยียบเบรกกดปุ่ม ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ด้วยนะ แต่แค่ไม่มี auto high beam อ่ะเปิดไฟหน้าไฟตัดหมอก ไฟฉุกเฉิน โอเค ฝาครอบกระจกมองข้าง แอล อี ดี อ่ะดูไฟหน้า นะครับ นี่ไฟหน้าจะเป็น Quad แอล อี ดี สวยเลยนะครับ อันนี้ไฟสูง Daytime Running Light คือขอบตรงนี้ นะ ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบนะ ด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกแสงสีขาวเหมือนกัน และนี่คือด้านหน้าตรง โคตรสวยเลย ผมบอกเลยว่าไฟหน้าเขาทำให้รถเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลย ด้านหลังล่ะนะ ไฟ แอล อี ดี Guide อะไรต่างๆ นี่ แอล อี ดี Guide แบบนี้ เป็นขอบแค่นี้ แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟถอยหลัง บาสวยนะ โอเค ในส่วนของภายในคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าใช้งานจริงเลย มีขวดมีแก้ววางนะครับ เปิดประตูมาองศาประมาณนี้สุดๆ เฮ้ย ก็กว้างดีนะ เกือบจะ เก้าสิบ องศา แล้วก็ตัวการดีไซน์ของประตูเนี่ย พลาสติกขึ้นรูป พลาสติกขึ้นรูปตรงนี้เป็นหนังนะครับ stitching จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง นะครับ ส่วนมือจับต่างๆเป็นพลาสติก แล้วก็เบ้าตรงเนี้ยที่คุ้นเคยกันของชาวนิสสัน กระจกลงไฟฟ้า สอง บานแต่จะออโต้แค่เฉพาะคนขับนะที่ล็อกรถที่ปลดล็อกที่พับกระจกมองข้างที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่วางเหรียญ ส่วนถัดลงมาด้านล่างคุณผู้ชม พลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด แล้วก็เนี่ย ที่วางขวด วางขวดแบบสิบ บาทยังได้เลยนะเพราะเขาค่อนข้างยาว อาจจะวางแก้วเยติได้ด้วยนะ แต่ผมว่า อาจจะแบบไม่ลงไม่สุดนะฮะแล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้เปิดมาในส่วนของห้องโดยสาร เบาะนั่งเนี่ยดูดีนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ลวดลายแบบนี้เลย เป็นลวดลายปรับใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ หรือ Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ย จะเป็น stitching สีแดงสีขาว แล้วก็มีสลักเขียนว่า Pro มา แต่เนี่ยก็จะเรียบๆแบบนี้ นะครับ กับความเป็น King Cab อะแต่คุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนรุ่นนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่าตัว Pro Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวท็อป หนึ่งหนึ่งสี่เก้า เบาะนั่งคันนี้ไฟฟ้า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไม่ใช่ไฟฟ้า เออ เป็นไง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คนขับมีปรับไฟฟ้ามีดันหลังด้วยดูแล้วกัน นะครับแล้วก็ลวดลายประมาณนี้ความโปร่งเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูภายในต่อ ในส่วนของภายในคุณผู้ชมสำหรับตัว New Nissan Navara คันนี้นะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าเบ้าทั้งหมดนะครับยังเหมือนตัว Navara ตัวเก่านะครับคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับคือถ้าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะไม่ว่าจะเป็นจอเล็กๆน้อยๆนะแต่คือแผงแดชบอร์ดต่างๆเหมือนเดิมทั้งหมดนะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นตัว V ที่เป็นตัว King Cab เนี่ยราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คือยังเป็นพื้นฐานความเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่รุ่นนี้หรอกเอาจริงๆตัวตัว Pro นะ Pro ทู เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่คันละล้านนะครับตัว Pro ทู เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า นะตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า ล้านกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือเป็นพลาสติกขึ้นรูปผมอาจจะบอกว่า น่าจะเป็นข้อสังเกตของรุ่นนี้หรือจะเป็นข้อด้อยก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยราคาล้านกว่าอย่างตัวนู้นนะก็ยังเป็นพลาสติกแบบนี้นะซึ่งถ้าเกิดเทียบกับพวก Ford Ranger Wildtrak นะที่เขาแบบล้านนิดๆล้านกับ สี่หมื่น กว่าบาทอย่างเงี้ย เขาได้ที่เป็นแบบหนังแล้วด้วยอ่านี่ก็เป็นข้อสังเกตที่จะต้องแจ้งให้ทราบกันไปนะครับการดีไซน์กันก่อนละกันแผงแดชบอร์ดขึ้นรูปแบบนี้นะครับช่องแอร์ด้านข้างตรงนี้จะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ตัวเกะด้านหน้า ไม่มีระบบ soft นี่ไม่มีความ smooth ก็คือลงปั้งแบบนี้เลยแล้วก็เก๊ะวางของได้เยอะพอตัวนะในส่วนของช่องแอร์ตรงกลางจะดีไซน์แบบนี้นะครับคือถ้าเกิดผมมองว่าในเรื่องของการดีไซน์ผมว่าสวยแต่เรื่องคุณภาพของวัสดุอะคือแบบอยากได้มันเป็นแบบกึ่งนุ่มก็ได้อะไรเงี้ยจะดูหรูดูแพงกว่านี้จอตรงกลางตรงนี้ที่มีการเปลี่ยนก็คือเป็นจอขนาด แปด นิ้วเพิ่มเติม Apple CarPlay Android Auto เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับช่องเสียบ ซี ดี ไม่มีแล้วนะจะเป็นระบบแบบนี้หมดแล้วก็เรื่องจอ แปด นิ้วเนี่ย เป็นสีแบบนี้นะมีมีภาษาไทยซึ่งฟอนต์ต่างๆก็ปกติไม่ได้เบี้ยวไม่ได้ลอยแต่อย่างใดแล้วก็การ touching ต่างๆก็ smooth ลื่นไหลติดนิ้วดีนะครับแต่ถามว่า smooth ขนาดแบบเต็มสิบผมก็ให้ประมาณแบบเจ็ดอะไรอย่างนี้คือไม่ได้แบบว่าลื่นไหลมากซึ่งในเกรดนี้ในรถยนต์ที่เป็นแบบรถปิกอัพแบบเนี้ยผมยังยกให้หน้าจอเฉพาะหน้าจอนะของ Ford นะ Ford Ranger Ford Everest เนี่ยจอ Sync สามเขาเนี่ยอันนั้นนะ smooth กว่าแต่แค่สีสันของ Ford ก็จะพื้นๆนะอันนี้ก็สีสันก็เยอะเหมือนกันแต่แค่แบบไม่ได้คมชัดมากมายนักในส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับ เมนูนะครับกดดูได้จะเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนหน้าจอ home อ่ะอันนี้คืออ่าตัวโทรออกนะครับโทรด่วนโทรต่างๆเวลาคุณเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็โหมดกลางวันกลางคืนเพิ่มเสียงลดเสียง คุณภาพของปุ่มก็เป็นพลาสติกทำสีแบบเงินๆแบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือข้อดีที่ผมอยากชื่นชมมากๆ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้กล้องสามร้อยหกสิบองศาซึ่งไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวล่างกว่านี้ก็ได้กล้องคือเฉพาะรุ่นที่เขายกสูงขึ้นมาเนี่ยนะได้กล้องมองรอบคันแบบนี้ทั้งหมดอันนี้ชื่นชมนิสสันเลยและกล้องเขาเนี่ยคุณผู้ชม สามร้อยหกสิบองศาจริงๆนี่มุมด้านหน้าแล้วก็แม้ว่ามันจะไม่ได้ชัดมากคือแบบออกจะมัวๆหน่อยนึงแต่การกะระยะต่างๆแม่นคือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าแบบถอยมาแล้วจะชนอยู่แล้วแต่กล้องจะบอกว่าวายอะไรไม่ใช่ค่อนข้างตรงคือจะชนก็จะชนจริงนะครับแล้วกดอีกทีนึง มุมด้านข้างไว้ดูเวลาจอดฟุตบงฟุตบาทแล้วก็เส้นตรงนี้นะครับหมุนตามพวงมาลัยเห็นป่ะเนี่ยผมหมุนพวงมาลัยอยู่ มีมาให้คันนี้ แปดแสน กว่ามีอย่างนี้มาให้ผมว่าอันนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็แม้ว่าจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังก็มีเออนะฮะแล้วก็อันนี้เปลี่ยนเพลงปุ่ม back ปุ่มจูน วิทยุนะถัดลงมารุ่นนี้อันนี้ชื่นชมอีกอย่างหนึ่ง Air Auto ปรับโซนซ้ายขวาได้ สอง โซน หมายความว่าคนนั่งตรงนี้อาจจะแบบขี้หนาวปรับเป็น ยี่สิบห้า คนขับขี้ร้อนปรับเป็น ยี่สิบ ได้ ความเย็นไม่เท่ากัน การปล่อยลมแอร์ ความแบบเย็นเยือกไม่เท่ากันนะครับ การใช้งานง่ายๆเนี่ยอุณหภูมิจอก็แสดงแบบอ่านง่ายสบายตานะครับ ความแรงลมแอร์นะฮะแล้วก็ด้านล่าง power outlet หนึ่ง จุดที่วางของเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตัว parking ก็คือเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ย บางทีรำคาญไงถอยๆ แล้วปึ๊บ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 ปิดได้ ยู เอส บี Type A หนึ่ง จุด เอ ยู เอ็กซ์ ที่วางของต่างๆ ไม่มี wireless นะ คือวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานเกียร์ตรงเนี้ยนะครับ จะดีไซน์ยกมาจากด้านบน เห็นป่ะเขาดีไซน์เชื่อมต่อกันนะ ฟ้าออกมา ตรงนี้เป็นพลาสติก ทำสีแบบเงินเงาๆนะครับ นี่เป็น gloss black เนี่ยลงมาลากตรงนี้ ตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ step แบบนี้นะ ฐานเกียร์เป็นโครเมียม แล้วก็เวลา change เกียร์แบบ manual เนี่ยตบลงมาตบเข้าซ้าย change ขึ้น change ลงอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน นะครับแต่จะบอกไว้ก่อนว่าเวลา change เกียร์เนี่ยลักษณะนิสัยของเกียร์นิสสันคือกดไปแล้วปุ๊บรอประมาณวิสองวิก็ถึงจะ change ไม่ได้ทันใจมากมายนักนะครับแล้วก็ด้านข้างแดชบอร์ดที่วางของ อาจจะวางเหรียญวางอะไรก็ได้แต่ผมว่าวางกุญแจกำลังสวยนะครับตรงนี้ใหญ่เหมือนกันนะตรงนี้เป็นเบ้าไว้เปิดสล็อตอะไรก็แล้วแต่นะครับที่วางแก้วตัวเบรกมือไฮดรอลิก ที่เท้าแขนรุ่นนี้ก็เป็นหนังนะครับแต่สไลด์ไม่ได้นะฮะแล้วก็ตัวที่เท้าแขนตรงเนี้ยวางสบายแต่ เกะตรงเนี้ยเล็กมากคุณดูดิตัวสล็อตเขามีแค่นี้เอง คือเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ power outlet หนึ่ง จุด ยู เอส บี Type A หนึ่ง Type C หนึ่ง ประมาณนี้นะบล็อกเล็กนิดนึงแต่เขาจะมีจุดร้อยร้อยสายออกมาได้ด้วยคือร้อยร้อยสายออกมาปุ๊บทับ ก็จะไม่โดนสายอย่างนี้นะครับส่วนเบาะนั่งอันนี้คือดีไซน์เดียวกันกับพวกตระกูลโปรเลยแต่รุ่นเนี่ยแค่พวกเดินตะเข็บต่างๆจะไม่มีสีแดงสีขาวแต่ลวดลายเหมือนกันซึ่งเป็นเบาะนั่งที่นั่งสบายนะตรงนี้ไม่ได้บีบสรีระมากมายนักแต่ข้อสังเกตคือแผ่นรองตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า ระยะยกมันน้อยไปมันไม่รับต้นขามันแบนไปนิดนึงอันนี้คือลองมาแล้วนะครับจากการใช้งานจริงผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับในส่วนของชุดมาตรวัดอันนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์ นะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จอ ที เอฟ ที กลางตรงนี้เจ็ดนิ้วเป็นแบบสีมีภาษาไทยแล้วก็ความคมชัดก็ใช้ได้นะครับเวลาอุณหภูมิภายนอกนะครับอันนี้ปรับเป็นความเร็วในการวิ่งนะครับด้านล่าง Trip A ตำแหน่งเกียร์ Range การขับขี่ซึ่งอันเนี้ยปรับการแสดงผลได้จากตัวพวงมาลัย Multifunction กดตรงนี้เลย นี่จะมีอัตราสิ้นเปลืองนะครับการเดินทางอันนี้เวลาคุณเปิดเพลงก็จะเขาก็จะขึ้นชื่อเพลงนะครับและอันนี้ก็เนี่ยพวกโหมดต่างๆระบบช่วยเหลือการขับขี่ซึ่งถ้าเกิดรุ่นตัวท็อปที่มีระบบเยอะๆเขาก็จะโชว์เยอะกว่านี้ ระบบเบรกฉุกเฉินมีมา ระบบช่วยถอยจอด ระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้านะ เตือนเวลาเตือนอุณหภูมิอะไรเงี้ย เปิดปิดได้ด้วยนะ ด้านขวานี่ก็คือระยะที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ครับ ปรับลงมาความเร็วแบบนี้เนี่ยแล้วแต่การโชว์เลย ซึ่งฟอนต์ต่างๆก็พอใช้ได้ ไม่ได้คมมากแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะ ด้านซ้ายวัดรอบด้านล่างนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ ด้านขวาความเร็ว ด้านล่างก็คือมาตรวัดถังน้ำมันนะครับ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านขวา ช่องแอร์แบบนี้เลยนะ แต่เป็นพลาสติกทั้งเบ้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ Trip Reset นะ อยากดูว่าเวลาจะขับไปทางไกล Reset Trip ก่อน ความสว่างของหน้าจอปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฝาถังน้ำมันกดตรงนี้สลักเขาอยู่ปุ๊บถึงจะเปิดนะครับ ในส่วนของ traction อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่างานพลาสติกขึ้นรูปเขาเยอะเหมือนกัน นะครับ มากันต่อในส่วนของพวงมาลัย อันนี้เป็นพวงมาลัยที่นิสสันรุ่นใหม่ๆเขาใช้กัน Almera Kicks หรือว่าจะเป็นรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะใช้แบบนี้ ซึ่งเป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต ท้ายไม่ตัดที่ผมว่ากระชับกำลังกำลังพอดีกับมือเลย แล้วก็มีข้อสังเกตตรงที่รู้สึกว่าตัว Navara ตัวเนี้ย grip ตรงเนี้ยไม่คมเท่า Almera ผมว่า Almera ขับไปนานๆมันมันคมกว่า อันเนี้ยกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสเป็นแบบหนังสังเคราะห์คุณผู้ชมไม่ใช่หนังแท้นะ มี grip มาให้เล็กๆ ด้านซ้ายตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงนะครับ ปุ่ม back แล้วก็อันเนี้ยปรับจอกลาง ในส่วนของด้านขวารุ่นนี้นะครับ มี Cruise Control ล็อกความเร็วมาให้นะ ขับขับไปเรื่อยๆ กดตรงนี้ปุ๊บ กดเซตปั๊บก็ล็อกเลย ขับที่ร้อยก็ล็อกที่ร้อยไม่แปรผันไม่เบรกให้นะครับ อันนี้บลูทูธวางสายรับสาย แล้วก็อันนี้คือแต่ นะครับ ในส่วนด้านบนคุณผู้ชม กระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีมาให้นะ แล้วก็มีกล้อง นะครับ ระบบความปลอดภัยเขาอะกล้องแจ้งเตือนเวลาคุณขับเนี่ยช่วยเบรกช่วยอะไรอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะ ในส่วนแล้วก็ด้านบนมีกล่องเก็บแว่น นะครับ ในส่วนของตรงนี้ ไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี สีออกแนวแบบครีมครีมด้วย แล้วก็ที่บังแดด กระจกฝั่งคนนั่งมีไฟ คนขับมีสล็อตเก็บบัตร แต่ไม่มีกระจก แม่น่าเสียดายน่ามีกระจกเนาะ นะฮะ ในส่วนของเบาะนั่งรุ่นนี้ก็เป็นไฟฟ้าด้วยสำหรับคนขับเนาะนะ โดยรวมประมาณนี้ผมจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งตรงที่รุ่นนี้พวงมาลัยคุณผู้ชม อย่าง Toyota Revo เนี่ย พวงมาลัยเขาจะแบบปรับได้สี่ทิศใช่ไหมอันนี้ได้แค่เนี้ยขึ้นลงเข้าออกไม่ได้ เป็นข้อสังเกต เพราะว่าถ้าเกิดเข้าออกได้ผมว่าน่าจะสะดวกกว่านี้เนี่ย ได้แค่ได้แค่ขึ้นลงแค่เนี้ย โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ย ไม่มีราวจับด้วยรถยกสูงผมว่าควรมี นะครับ แล้วก็อ่าดูทัศนวิสัยสำหรับผม อ่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นี่คือนั่งใช้งานจริง กระจกบานใหญ่ดีนะครับ เต็มตานะครับ ด้านหน้าก็นั่งสบายๆนะครับนี่ เนี่ยนั่งแบบสบายๆเลยตัวถังแบบอ่า King Cab นะแต่ข้อสังเกตอย่างที่บอกคือ ต้นขาเขาไม่ค่อยรับเท่าไหร่ มันแบนไปหน่อยนึงนะครับ มันไม่ได้แบบว่ายกขึ้นมานะหลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว cab ของเขา ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูจริงๆน่ะตามกฎหมายไทยนั่งไม่ได้นะ ผิดกฎหมายนะ แต่แค่แต่แค่ส่วนใหญ่ที่เห็นกันมาก็นั่งกันนะครับ แต่เราก็ต้องต้องรีวิวให้ดูไงว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันนั่งแล้วเป็นไงเพราะคันเนี้ยมีแอร์หลังด้วย นะมันนั่งไม่ได้แต่มีแอร์หลังอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะไปดูกันต่อ อ่านี่ในส่วนของแดชบอร์ดมุมมองเนี่ยผมว่าสวยเหมือนรถสปอร์ตเลย นะครับประมาณนี้อ่ะเรามาดูตัว cab ด้านหลังกันต่อเปิดตรงนี้ โอเคนะครับเปิดประตูมานะข้อสังเกตของรุ่นนี้คือกระจกตรงนี้เปิดไม่ได้นะล็อกอย่างนี้แล้วก็มีที่วางของที่เปิดประตูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่วางขวดลำโพงไม่มีนะครับส่วน trunk ด้านหลังตรงเนี้ย ตามสไตล์รถปิกอัพเนอะไว้วางของวางของวางแม่แรงซ่อนนู่นซ่อนนี่ซ่อนตังมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พวกพรมต่างๆมีมาให้ครบและเขามีแอร์ เนี่ย มีมาให้ด้วยนะผมลองนั่งให้ดูว่าตรงเนี้ยเขาบุนิ่มๆมาด้วยนะกระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้ามาแล้วก็ข้อสังเกตแล้วก็ข้อที่เป็นจุดเด่นคือรุ่นเนี่ยตัวกระจกเนี่ยกระจกสามบานหลัง แล้วก็กระจกสามบานหน้าสีไม่เท่ากันความเข้มไม่เท่ากันอันนี้รถไม่ได้ติดฟิล์มนะคุณผู้ชม อ่ะดูนี่ นี่ เห็นป่ะ ไม่เท่ากันทั้งสามบานนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองไปนั่งให้ดู อ่ะ ถามว่ามันเป็นที่นั่งไหมมันไม่ใช่หรอกคุณผู้ชมมันผิดกฎหมายแต่เราก็จะนั่งให้ดูนะนี่คือมุมมองของแดชบอร์ดจากตอนหลังแล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์ มีแอร์มีอะไรต่างๆมามีไฟส่องสว่างด้านหลังนะตรงนี้เป็นผ้าบุมานิ่มๆแล้วมันก็จะตรงนิดนึงอะมันไม่ใช่เหมาะกับการนั่งไง อ่ะแล้วคุณดู อันนี้คือผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองด้านหน้านั่งเซ็ตใช้งานจริง ประมาณนี้นะครับนี่คือ Nissan Navara ตัว King Cab นะครับแล้วก็เป็นตัว Caliber รุ่น V นะเกียร์ออโต้ นะขับสองราคาค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อแล้วเดี๋ยวสรุปรวมความกันว่าคันนี้เหมาะกับใครไปจ้ะ สำหรับสเปคเครื่องยนต์คุณผู้ชมรุ่นนี้ตัวดีเซลนะครับเป็นรุ่นเกียร์ออโต้ก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะฮะซึ่งกำลังแรงม้าเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะสเปคจริงๆอ่ะคือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสาม ลิตร twin turbo นะฮะเทอร์โบคู่ให้กำลังแรงม้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะแล้วก็เรื่องช่วงล่างนะด้านหน้าคืออิสระปีกนกนะฮะแล้วก็คอยล์สปริงเหล็กกันโค้งด้านหลังแหนบซ้อนแผ่นตามปกติของรถปิกอัพนั่นเองนะครับการขับขี่ก็เดี๋ยว พี โอ วี ให้ดูนะฮะซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยผมว่าเขาบอกกันมาว่ารุ่นที่เป็นไม่ใช่โปรเนี่ยจะขับได้ smooth มากกว่าคันนี้จะรวมไปด้วยหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวรอชมกัน เป็นเครื่องใหม่ของเขานะครับเทอร์โบคู่ที่พละกำลังใช้ได้เลยแต่ แผ่นปิดห้องเครื่องนะฝาฝากระโปรงนั้นหนักแล้วก็เหล็กค้ำยันของเขาเนี่ยผมว่าดีไซน์มาด้านข้างเนี่ยลำบากไปนิดนึง โอเคนะฮะ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Navara นะตัว King Cab นะรุ่น V นะเป็นตัวท็อปของตัวยกสูงตัวถังแบบนี้เขาด้วยราคาค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรื่องเครื่องยนต์นะผมว่าพละกำลังใช้ได้ เรื่องการ เก็บเสียง handling ต่างๆเนี่ยใช้ได้เลย แล้วก็ระบบมีมาให้เยอะมากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะฮะรวมไปถึงพวกฟังก์ชันภายในต่างๆ ผมว่าน่าเล่น เป็นรุ่นที่น่าจะคุ้มค่าเลยสำหรับตอนนี้นะแต่ตลาดปิกอัพประเทศไทยก็ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ Ford Ranger ก็ขับขี่ดีนะออปชันก็เยอะเหมือนกัน แต่เรื่องศูนย์บริการผมว่ายังเป็นรองนิสสันอยู่นะผมบอกเลยว่านาวาร่ารุ่นใหม่ตัวนี้ ไปลองขับกันดู เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะการปรับอัตราทดพวงมาลัยต่างๆเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปกับ New Nissan Navara นะครับตัว King Cab นะครับรุ่น V ราคาค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ